โอ้ไม่ละ 2 นาที โอ้ไม่ละ จิราซี โอ้ไม่ละ 2 นาที โอ้ไม่ละ
กูว่าแล้ว
ปานได้ยังไงพี่
ลวดกู เร็วเนี่ยมาได้อะ
มันตก ขึ้น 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 โอ๊ย มันก็ตกนะ โอ๊ย แลกกันเด้อยาย ยาย ยาย เอาความกินนะยาย เอาไหน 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 โอ๊ย ไปแล้ว โอ๊ย มันเกือบหายห่าเอ้ย ว่าคนอยู่ตะเกียบ ใส่วะ เสียงไผเอ๊ะ โอ๊ย มากินปูกินปูอยู่เลยยาย โอ๊ย ตัวนาทีห้าดีเด้ โอ๊ย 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 บ่เฮ็ดกันได้จังได๋ โอ๊ย มันขี้ไล่คักเนาะ อากู เอ้า กล้วยสุกอยู่นี่ไปไสเนี่ย เอาหัวปีมาได้จังไส ว้าย ผู้ใดมาลักเนี่ย นี่นั่นมาเป็นเชียบอยู่เลยยาย มีกล้วยสุกแล้ว ยายเสียงได้ กล้วยสุกก็มี
เ
เฮ็ดจั่งใด๋บัดนี้ ว้าย เฮ้ย ผู้ใดมาลักกล้วยมาเนี่ย โอ้ ได้เงินอยู่ หวีละ 100 อู้ เอาพี่ดอก ให้เงิน ให้เงินดอก